สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ได้ตื่นกลางดึกมาครับทุกคน ตื่นมาตี 4 ครับ ได้ยินเสียงไก่ฮ้องครับ ตื่นขึ้นมาก็เห็นไก่หายหมดครับทุกคน ก็เห็นแต่ขนมัน วันนี้ผมย่างลงไปพุ้นน่ะ ได้ไก่มาสองตัวครับ ถืกหมากัดบ่ น่าจะเป็นหมาแหละครับทุกคน หมาบ่แม่นหมาไผเลยครับ หมาก็หมาอยู่กับบ้านเนี่ยครับทุกคน แต่ว่าก็ หรือแม่นหมาตัวอื่นนำบ่ หรือก็บ่ฮู้ครับ ตอนนี้ผมกำลังหาซอกไก่ครับ ไก่หลายตัวครับทุกคน เป็นคอกพุ้นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันในคอกกันครับ มันจะมีคอกอยู่ตรงนี้ครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ไปเบิ่งดูคอกกัน โอ้ย เลี้ยงเสียข้าวสุกอีหลีเนาะ ที่ผมเฮ็ดจั่งใดครับทุกคน นี่กับหมานี่ครับ บ่แม่นแต่ไก่ผมเด้ครับ เป็ดผู้อื่นนะครับ ก็เป็นคือกันครับ ถืกมันกัดครับ สิเฮ็ดตีมันก็บ่ได้ ถ้ามีกฎหมายเนาะ ถ้ามีบาป บอกมัน มันก็บ่เข้าใจ นี่ครับ ซุมนี้อยู่ในคอกนี่บ่เป็นหยังครับนี่ แต่ซุมที่อยู่ในกรงนี่ครับ มันเข้าไปเนี่ย มันเข้าจากพวกนี้ครับ ผมก็ ลางเทื่อมันก็บ่เป็นเด้ครับ นี่ครับ นั่นตัวหนึ่ง ในคอกนี่มันมีอยู่ห้าตัวพุ้นเด้ครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งในครับ โอ้ย แม่นี่อั่น เมียผมลาวไปเฮ็ดงานเนาะ ลาวบ่อยู่ เนี่ย ไก่แม่ขาวที่ไข่อยู่นี่ครับ กับลูกมันครับ ออกใหม่ๆ วันนี้ผมเพิ่งเอาอันส้มนี่มาอันโปะไว้ตรงนี้ คลุมไว้ เสียลูก พ่อลูกสองตัวสามตัว บ่กระจายกันอยู่ครับ แม่ก็เห็นอยู่พุ้น ปะไว้พุ้นนะครับ ตาย มันเป็นหยังอยู่ไกลแท้บ่ครับ นี่ก็ประมาณ อันนี้คอกไก่ครับทุกคน โอ้ย มันบ่แม่นไก่น้อยๆ ตัวนะครับ อันนี้หยังนี่ โอ้ ปวกเนาะดิ ทุกคนเคยเห็นปวกบ่ครับ มีแต่ฮูปวกล้วนๆ เลย ตัวแม่ก็มี ตัวลูกก็มีครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งป่าอ้อยกัน ว่ามีจักตัว แต่พ้อบ่ จำบ่ได้ครับว่ามันมีจักตัวครับ ฮู้แต่เกือบ ไก่แม่สองตัวที่อยู่ข้างนอกนี่ครับ ที่มีลูกครับ ลูกน้อยน่ะ สองตัวก็บ่เห็นนี่ นับสองตัวแล้วครับ สาม เป็นสามตัว นี่ครับ นี่ครับ อันนี้แม่ไก่ขาว น่าจะเป็นลูกแม่คนนั้นนะ ไก่แดงนี่น่าจะตัวนั้นแหละ ตัวที่จับโยนเข้าไปเมื่อวางแลงนะครับ ว่ามันออกนอกคอกครับ แสดงว่าจะต้องเหลืออยู่ประมาณสามสี่ตัวพุ้นเด้ครับนี่ ที่หาบ่พ้อนี่ เดี๋ยวลองหาใหม่ครับทุกคน ผมตื่นมาได้ตี 4 ได้ยินเสียงครับ โอ้ เอาแล้วว่ะ ข้างนอก ทุกเทื่อแม่ลาวสินอนเฝ้าอยู่บ้านในหลังนี้ครับ ผมนอนอีกบ้านอีกหลังหนึ่ง แล้วก็มันหมาก็บ่เห็นเนาะ อยู่ในป่านี่บ่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งป่าครับ หาไก่ครับทุกคน ไก่สองแม่สามแม่หายเบิด เอ้ย เป็นไห้เนาะ เลี้ยงหมา หมาหยังเป็นซี้ครับ คือว่านะ เจ้าของอันหมาครับ คือเสียชีวิตไปแล้วครับ แล้วก็หมาตัวนี้นี่ผมบ่ได้เลี้ยง ผมก็เลยได้เป็นเวรเป็นกรรมหรือจั่งใดก็บ่ฮู้ <laughs> ต้องได้มาเลี้ยงมันนะครับ ทั้งๆ ที่ก็บ่อยากเลี้ยงปานใดดอกครับ ผมบ่ได้เลี้ยงมาแต่น้อยเนาะ บ่ได้สอนมันอิหยังประมาณเนี้ย มันเอาไปกินนำบ่ เมื่อกี้สองตัวผมก็เห็นนี่ ผมอยู่นี่แหละ เห็นอยู่นี่แหละสองตัวเมื่อกี้เนี่ย ทุกคน นี่ มีแต่ขนมันเต็มเลยครับ โอ้ ไปใส่ทางนี้ ถ้าสิฮ้อนมื้ออื่นมันสิเน่ากว่าซะเด้ครับทุกคน กว่าจะเห็นนี่ กว่าจะหาซอกนี่ มื้อนี้นี่คงบ่ได้นอนครับ ผมสินอนเว็นเอาก็ได้ดอกเนาะ บรรยากาศความมืดครับทุกคน อันนี้อยู่หลังบ้านป่าอ้อยครับ มีแต่อ้อย แต่ว่าอยู่ไสเนาะ หาบ่พ้อ โทรหาแม่ แม่ก็บ่รับครับ สงสัยนอน เฮ้ย ให้ผมเบิ่งก็นอนอยู่คนละหลังเนาะ จะสิเบิ่งจั่งใดแล้วเนาะ หมากัดไก่ก็ได้ เอาเรื่องก็บ่ได้ครับ ทุกคน หมาเจ้าของ มันอยู่นำกันทุกมื้อทุกมื้อมันก็บ่ฮักกันเนาะ โอ้ เสียงหยังอะ นี่ก็สิแกล้งแล้วครับ ทุกคน เดี๋ยวย่างไปเบิ่งไก่น้อยที่ผมพ้อ ลูกไก่น้อยนี่ประมาณที่ออกใหม่มื้อนี้เนี่ยครับ ฟักสินี่ก็ประมาณเจ็ดแปดตัวพุ้นเด้อครับ เหลืออยู่ เห็นอยู่สามตัว สงสัยมันแล่นไปลี้ในซอกหินที่บอกผมเลยพ้อ แล้วก็ไก่น้อยอันสองแม่ข้างนอกเนี่ยบ่ได้ขังมันนะครับ พ้อตัวหนึ่ง แต่ว่าแม่มันหายไปไสครับ นี่แหละ อันไก่แม่สองตัวนี่แหละครับ มันหายครับ ที่อยู่ข้างนอกเนี่ย เพิ่นก็บ่ขังไว้ เพิ่นบ่ให้ผมเบิ่งซื่อๆ ครับ เดินย่างไปเบิ่ง หาซอกจั่งใดก็หาบ่พ้อครับ หมาตัวนี้นี่มันตาบอดครับนี่ มันเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ดอก โอ้ นี่เลยครับนี่ ที่ผมขังไว้นี่ เอาเชือกไว้เทิงๆ ครับ สองตัว สามตัว สี่ตัวอยู่นี่ ตัวนี้ก็สิเป็นไก่นี่ วันนี้ก็สิบ่เกิดกัดว่า เมื่อกี้บ่ได้ปิดประตูไว้เนาะ ผมมาปิดบ้างใดๆ อันนี้ ปิดประตูไก่ครับ หกหกนี่ก็เลย แต่ขยะ นี่ครับ แม่หนึ่งมันสินอนอยู่นี่ครับเนี่ย เป็นแม่หนึ่งสินอนอยู่พี้ครับ มีสองแม่อยู่ข้างนอกเนี่ย สงสัยมันบินหนีบ่ มันอาจสิบินหนีก็ได้ บินหนีทัน เพราะว่าตัวอยู่ในคอกนะ มันบิน มันหนีบ่ได้ มันก็เลยถืกกัดครับ โอ้ เป็นไอ้ตัวเนาะ ตัวนั้นนะ ตัวผู้นะครับ เฮ้ย ผมหามาแต่โดนแล้วครับนี่ ตั้งแต่ โอ้ ตี 4 ได้มั้ง นอนอยู่สะเดิดได้ยินเสียงครับ ไก่ตายนี่เฮ็ดจั่งใดเนาะนี่เนาะ บัดนี้เนาะ เห็นสามตัวแล้วครับนี่ หนึ่ง สอง ตัวนี้ก็สิตายแล้วนี่ ตัวนี้น้อยนะครับ มันอาจจะถูกกัด แล้วมันหมบอยู่ ไก่มีสามตัว เห็น มันต้องมีห้าหกตัวแหม ผมก็บ่ได้เบิ่งเอาเรานะครับทุกคน ก็มีแต่ย่างผ่านซื่อ ครับ นี่ครับ อันนี้ก็มีไข่อยู่ มีไข่ฟักไว้ แต่ว่าแม่ตาย แม่ตายครับ แม่ตาย อ้าย สูนในใจอยู่ครับ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ครับ ครับทุกคน เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคน โอ้ แมงเม่าหลายคนนะครับ มันตอมไฟนะ โอ้ ไก่ก็ตายเบิดแล้วครับทุกคน บ่ได้มากิน หามาพอละ นี่ดังไฟแล้วนี่ ครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน